สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาแล้วเนาะเขาหยก Play Puzzle ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนั่นเองเนาะซึ่งถ้าใครเป็นสายมูเตลู สายทำบุญ สายธรรมะธรรมโม สายอะไรก็ตามก็แล้วแต่เนาะ เขาเนี่ยได้วางทริปไปเที่ยวทั้งหมด3ที่ด้วยกันเนาะก็คือที่แรกก็คือ วัดพระธาตุนครเนาะก็คือนั่งรถจากหาดใหญ่เนี่ยไปถึงวัดพระธาตุเนี่ยประมาณ3ชั่วโมงกว่าๆเนาะแล้วก็มีแวะทานข้าวด้วยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผนแรกเนาะส่วนแผนที่2เนี่ยก็คือ ไหนๆก็มูแล้วก็มูให้สุดไปเลยเนาะก็ไปวัดยางใหญ่ ตาพานบุญเนาะซึ่งวัดนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องขอพรเรื่องโชคลาภเหมือนกันเนาะ ส่วนสถานที่สุดท้ายเนี่ยก็คือทะเลน้อยนั่นเองเนาะทะเลน้อยเนี่ยเขาก็จะไปซื้อพวกของฝากอะไรต่างๆเนาะ ส่วน แพสุดท้ายก็คือกลับบ้านนั่นเองเนาะ ซึ่งการมาวัดในครั้งนี้เนี่ยก็คือเขาก็เพิ่งรู้เนาะว่าการแบบมาวัดพระธาตุเนี่ย เราเนี่ยจะต้องเดินถือผ้าเหลืองวนรอบเจดีย์ด้านนอกรอบเจดีย์เนี่ยให้ครบ3รอบเนาะแล้วก็ให้ท่อง คำที่เขาบอกกันเนาะเห็นผู้ใหญ่เขาบอกว่าให้เขียน ชื่อนามสกุลหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะเกี่ยวกับการที่เราจะขอพรนั่นเองเนาะ ซึ่งเขาก็ มากับแม่แล้วก็มากับเพื่อนแม่เขาเนาะแล้วก็ คือมันก็สนุกนะก็คือมันร้อน <laughs> แต่ว่ามันร้อนนิดหนึ่งแต่ก็สนุกดีค่ะแล้วก็ ในการเดินเนี่ยก็คือให้ท่องไปด้วยเนาะพวกท่องพวกนะโมตัสสะหรือว่า อะไรก็ตามเนาะซึ่ง การเดินเนี่ยต้องเดินให้ครบ3รอบนะแล้วก็ถึงจะเข้าไปใน เจดีย์ที่เขาแบบว่าให้เอาผ้าเนี่ยไปพันรอบเจดีย์หรือว่าอะไรเนาะซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ มาเที่ยวกับเพื่อนแม่ก็นี่ก็จะเป็นตอนที่แบบว่าพาเข้าไปข้างในเนาะซึ่งคนเยอะมาก นี่พอคนเยอะมากใช่ไหม คือเจดีย์ใหญ่เนี่ยของวัดพระธาตุเนี่ยคือเขาไม่ให้ขึ้นเนาะเนื่องจากคนมันเยอะเขากลัวพื้นมันทรุดเขาก็เลยให้มาผ่านตรงเจดีย์ด้านล่างแทนเนาะ ก็นี่พอเราอธิษฐานอะไรเสร็จแล้วเนาะก็เราให้เอา เจดีย์นี่แหละเอาผ้าที่เรานี่แหละพันแล้วก็เดินตามไปเนาะ ส่วนตรงนี้ก็คือให้เราพูดขอพรเนาะ ก็ก่อนจะขอพรเนี่ยก็ ลองเขาก็จะเป็นไลฟ์สไตล์เนาะก็ตามที่เพื่อนแม่เขาบอกก็คือให้เติมน้ำมันตะเกียงก่อนที่จะขอพรหรือว่าอะไรก็ตามเนาะ อันนี้มันก็เป็นเคล็ดของแต่ละคนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็เป็นใครที่แบบเป็นสายช้อปปิ้งเนาะ ของก็คือขนมหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่แพงมากเนาะ 3ถุง100 ถ้าใครมากับเพื่อนนี่ก็คือหารกันได้เลยเนาะ ก็คือคนละถุง ถุงตกถุงนึง 30 35 ประมาณนี้ละมั้ง จะซื้อถุงเดียว 35 ไง ก็ต้องซื้อให้ครบเนาะ ส่วนน้ำเนี่ย พวกน้ำเนี่ยก็คือแก้วละ 20 บาท แต่เขาไม่รู้ว่าที่อื่นเนี่ยเท่าไหร่เนาะ ก็ถือว่าโอเคมาก ชื่นใจหายร้อน นี่ แล้วก็เราก็จะมาดูพวกสายมูเตลูกันเนาะ ก็คือไหนๆก็มาวัดพระธาตุนครแล้ว ถ้าไม่มาดูพวกของมงคลเกี่ยวกับพวกเสริมดวงโชคลาภหรือว่าเรื่องเงินทองเนี่ย ก็คือก็เหมือนมาไม่ถึงสถานที่ที่แบบขึ้นชื่อเนาะ นี่ก็จะมีหลายอย่าง มีไอ้ไข่ มีนู่นนี่นั่นนั่นนั่น มีท้าวเวสสุวรรณหรือว่าอะไร ช่วงนี้เนี่ยเขากำลังมันเป็นปีแห่งท้าวเวสสุวรรณเนาะ ก็จะมีหลายองค์มากๆเลยเนาะ ถ้าใครสนใจอยากทัวร์เนี่ยก็ไปเที่ยวที่นครศรีธรรมราชได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูทริปต่อไปกันเนาะ ทริปต่อไปเนี่ยก็คือ นี่มาถึงแล้ววัด นายพราน วัดอะไรเนี่ย วัดยางใหญ่นายพรานบุญ น่าจะถูกแล้วแหละ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้เนาะ ซึ่งที่นี่เนี่ยจะเป็นสถานที่เกี่ยวกับ ที่เขาพูดกันเนาะ มันจะมีตำนานเกี่ยวกับ โลงมโนราหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม เดี๋ยวเขาจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันทำไมมันมีอาถรรพ์อะไรยังไง ทำไมคนถึงต้องแบบมาทำบุญขอพรเรื่องเงินทองนู่นนี่นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวเขาจะทำย่อยอีกทีนึงเนาะ ซึ่งการมาที่นี่เนี่ย คือเขาแนะนำนะ เตรียมเหรียญมาเยอะๆด้วยนะ เพราะว่าถ้าแบบเหรียญน้อยนี่คือต้องใช้แบงค์เยอะมากเลย แต่ว่าดีเนาะที่แบบเขาสะสมเหรียญมาเยอะ ก็พอมาก็เนี่ยทำบุญเนี่ยก็คือ เสียเงินเท่าไหร่ก็ได้เนาะในการหยอดตู้บริจาคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เชือกไว้เอาไปพันท้าวเวสสุวรรณเนาะ ซึ่งจะมีเชือกแดง1เส้นเนาะ ถ้าใครแบบอยากขอพรเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยก็มาได้เลยเนาะ มีทุกตู้ให้บริจาคเลยจ้ะ ขอบอกนะ เตรียมเหรียญบาทมาเยอะๆ นี่อันนี้ก็จะเป็น นายพรานเนาะ ที่เขาแบบพูดกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นเนาะ เขาบอกว่าถ้าใครโยนเหรียญเข้าถุงที่เขียนว่ารวยเนี่ย จะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง หรือว่าสมมุติเราต้องอธิษฐานก่อนนะ ก่อนที่จะโยนอ่ะ เขาให้โยนได้3ครั้งเนาะ ก็คือสนุกมากเลยแม่เขาก็แบบโยนเอาโยนเอาแบบกะแบบว่าให้ลงให้ลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติลงนะ ก็คือเหมือนพรที่ขอไว้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วมั้ง เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ก็ลองมาขอดูได้เนาะ เห็นเขาบอกประมาณนั้นเนาะ เขาก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่ ถ้าเป็นสายมูเนี่ยต้องมา อันนี้คือจะเป็นเหมือน นี่ แม่ทาสี ก็ลองเอาเงินมาใส่ไว้ในถุงนี้เนาะ นี่ จะได้แบบเฮงๆรวยๆ ทำธุรกิจแบบค้าขายดีอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ต้องเชื่อไว้บ้างสายมูในช่วงนี้ แล้วก็สถานที่สุดท้ายเนี่ย คือเสียดายอย่างหนึ่งคือคนมันเยอะเนาะ ก็เลยแบบถ่ายได้ไม่หมด ก็เลยถ่ายได้แค่วิวเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็คือเกี่ยวกับพวกทะเลน้อยอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะ ที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องปลาขายไข่ปลา เมนูปลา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 ทุกอย่าง หรือว่าของฝากทุกอย่าง หรือว่าเกี่ยวกับพวกของกินอะก็ต้องมาที่นี่เนาะ ถ้าจะเอาเป็นแบบของฝากของกินอะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าว่ายังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะ อย่าลืมไปเที่ยวกันด้วยล่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
Motion Elements.